ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับยูกิไหทองคำนักร้องสาวแสนสวยยอดกตัญญูซื้อบ้านพร้อมที่ดินมอบเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณแม่โอ้ยมาสวยแล้วก็ครบเครื่องคักแท้ยูกิเอ้ยยูกิเรื่องราวเป็นแบบใดนอคุณแม่อุ้มคงสิปลื้มอกปลื้มใจคักปะจิตละเล่นจิตละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระนะครับ พี่น้องครับผมขอเว้าถึงเลยนะฮะสำหรับน้องยูกิไหทองคำพี่น้องครับ สวยน่ารักครบเครื่อง และที่สำคัญยอดกตัญญูอีหลีพี่น้องครับผมเรื่องราวนี่นะฮะออกมาจากน้องยูกิเองบอกว่าเรียบร้อยแล้วค่ะแม่โอนเรียบร้อยแล้วค่ะบ้านพร้อมที่ดินค่ะวาซานเรื่องราวเป็นแบบไหนพี่น้องครับกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นเข้ามาพร้อมกับติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะ เอาสิ ยูกิเพ็ญผกาหรือว่ายูกิไหทองคำพี่น้องครับออกเอาเรื่องราวนี้มาเว้าเองเลยนะครับบอกว่าจังสี่นะครับเสร็จเรียบร้อยบ้านพร้อมที่ดินอีกหนึ่งแปลงมอบเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าให้จิแม่งาฟวาซานแล้วก็คุณยูนะฮะพี่น้องครับผมเป็นลูกของโฉนดนะฮะแล้วกันหน้าสวยๆกับสุดสีแดงของเพิ่นโอ้ยมาอ่อนซ่อนสะอ่อนคักแท้พี่น้องครับผม บัดที่นี่พี่น้องครับหลายผู้หลายคนเนาะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมาร่วมยินดีกับน้องยูกิแล้วมากไปกว่านั้นก็คือว่าอย่าง แม่เพิ่นพี่น้องครับผมแท็กคุณแม่นะฮะใส่ดูซิคุณแม่ทิติรัตน์ คุณแม่น้องยูกินะฮะหรือว่าคุณแม่อุ้มนั่นเองพี่น้องครับผมมีการถ่ายทอดสดพร้อมเด้ คอยเอาบรรยากาศแล้วก็คำบอกของคุณแม่เพิ่นมาประกอบดีกว่าอีแม่เพิ่นบอกว่าพาลูกสาวไปโอนที่โอนทางแล้วเป็นแบบใดและเรื่องราวต่างๆเกิดอิหยังขึ้นแน่ปะไปเมืองพันคลิปนี้พี่น้องครับ
กลับมาแล้วค่ะมาจาก พาน้องยูไปโอนที่ดิน
ช่างทำทุกอย่าง
ช่างแบบ อเนกประสงค์ของเรามากไปทั้งไฮทั้งหน้า เราก็ไม่รีบค่ะไปเรื่อยๆยังมีอยู่ใส่น่ะพ่อ ลูกสาวให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะเซอร์ไพรส์กันค่ะ ขอบคุณนะคะ วันเกิดแม่อุ้มวันที่27 พฤษภาคมแหละค่ะเขาก็เซอร์ไพรส์ก่อนทุกเที่ยแหละค่ะเพราะว่ามันมีวันหยุดแค่นี้ต้องได้มาทำการเฮ็ด ธุรกรรมนู่นนี่นั่น ขอบคุณนะคะ
คลิปนี้ของขวัญวันแม่ที่กะจะแบบ
เก่งค่ะลูกสาวเก่ง แกเจ้าสิย่องวางได้เนาะลูกเจ้าของ ก็เอาเป็นว่าภูมิใจค่ะภูมิใจ แม่อุ้มได้ของขวัญชิ้นใหญ่ทุกปีเลย ขอบคุณ แฟนคลับ FC อีพ่ออีแม่ของน้องยูสุผู้สุคนค่ะ
แม่อุ้มซื้อที่ในกรุงเทพเหรอคะบ่แม่นครับ อยู่แถวบ้านนี่แหละครับ ลูกเก่งพ่อแม่ก็สุดยอดเก็บเงินให้ลูก ครับผม ก็คือน้อง เฮ็ดมาพ่อตุ้มบ่อยากให้ใช้เงินเล่นครับ เฮาเอาไว้ใช้มันก็ได้ใช้อยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันสิเบิดของน้องครับ ก็คือเป็น ว่าก็เลยให้ซื้อที่ซื้อทางไว้ครับ ไว้อนาคตทางหน้าครับไว้เขา ดำเนินการเองนะครับ พอมีเล็กๆน้อยๆมันราคาถูกแหน่อิหยังแหน่ก็พ่อตุ้มก็ให้ซื้อไว้ครับ มันจั่งสิเห็นเป็นนั่นเป็นรูปธรรม นะครับ ว่าเราเฮ็ดงานมา จั่งซี้ล่ะแล้วมันได้แบบใด นะครับ
เก้าพวง
ถ้า
ของปูเก้าพวง
เราบ่ซื้อก็ ลูกสิบ่เห็นครับ พ่อก็ให้ซื้อไว้บอกให้ซื้อไว้นะครับ ให้ซื้อไว้เพื่อว่าเมื่อข้างหน้าพู้นล่ะเขาจั่งสิใช้เป็น
เอาเป็นว่าดีใจและก็แสดงความยินดีกับคุณแม่กันแล้วกันเนาะมีลูกสาวพร้อมอิหลีพร้อมครั้งเอ้ยน่ารักอ่ะ คือพี่น้องจะบอกว่าอย่างนี้นะฮะคือยูกินเขากับติดตามน้องมากแต่น้อยๆเลยพี่น้องครับตั้งแต่แบบว่าออกรายการทีวีจนไปสู่คณะหมอลำจนมาอยู่ค่ายเพลงเนาะพี่น้องเนาะเห็นการเติบโตเห็นพัฒนาการและเห็นคนที่เคียงข้างน้องยูกิมาโดยตลอดก็คือคุณแม่อุ่มพี่น้องครับผมเอามือนี่ลูกทำเพื่อแม่และก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะที่ในช่วงของการแบบบูมอยู่มีชื่อเสียงอยู่สื่อที่สื่อทางเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองไว้พี่น้องครับผมนี่คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ Happy Birthday คุณแม่ล่วงหน้าด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะแม่จ๋าคุณแม่อุ่มเพิ่นนะฮะเอา Happy Birthday ก็ด้วยกันแล้วกันนะคุณแม่นะขอให้มีความสุขกายสุขใจนะครับผมและมีลูกสาวที่น่ารักมีแฟนคลับแฟนเพจรักน้องยูกิและก็รักคุณแม่คุณพ่อแบบนี้ยาวๆไปกันแล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดพี่น้องครับผมเมื่อมาตอนนี้แล้วเป็นจังไดเนาะถืออกถือใจบออย่าลืมกดหัวใจกดหัวใจเหมือนไดละสู้กดไหม <laughs> กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ยังก็กดไปพี่น้องครับผมหรือว่าประทับอกประทับใจแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันเนาะที่สำคัญติดตามช่องจิระเล่นด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะนี่คือรายการจักรวาลลูกทุ่งก็บักลานุ่มจิระจิระเล่นจิระเล่ามา สิเว้าสู่ฟังสวัสดีครับ